สวัสดีค่ะ อุ้ย ยุงอีกแล้ว ยุงเยอะมากเลยทุกคนช่วงนี้ นี่ทุกคนอวดเล็บ เต้งน่ารักไหมคนเมื่อก่อนใช่ไหมสิตาอยู่โรงเรียนประจำ เป็นเด็กที่ แก่นเซียวเฟี้ยวฟ้าวเข้าห้องปกครองเป็นว่าเล่น อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าอยู่ม.ต้นก็ต้องตัดผมสั้นใช่ไหม สิตาแบบว่า ไม่อยากตัดผมสั้น แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองผมสั้นแล้วน่าเกลียดอะไรเงี้ย เอาตัวเองไปซอยผมจนกลายเป็น เด็กกระโปรงกระโปรงคนนึง เป็นแบบนี้ แล้วก็เลยคิดว่านั่นแหละคือตัวตนของเรา แล้วพอสักพักหนึ่งก็ เริ่มรู้สึกว่าแบบช่วงนั้นเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าขี้เหยียด เป็นคนที่รู้สึกแบบฉันแบบว่าฉันถูกต้อง ฉันดีแล้วในตอนนั้น ฉันก็รู้สึกว่า พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากในตอนนั้น จนกระทั่งขึ้นม.ปลายใช่ไหม พอสิตาขึ้นม.ปลายสิตาก็ไว้ผมยาว เพราะว่าเรารู้ตัวดีว่าตัดผมทรงนั้นแล้วมันผิดกฎ แล้วเราก็ไม่อยากจะผิดกฎแล้ว คือสิตาเป็นคนที่ ชอบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่น ชอบอนิเมะ ชอบฟังเพลงญี่ปุ่น เมื่อก่อนก็จะชอบคอสเพลย์ด้วย แล้วก็พอแบบเราต้องเข้าไปอยู่ในสังคมที่เขาอยากให้เป็นยังไง เราก็จะต้องไปเป็นอย่างนั้น ก็เลยกลายเป็นร่างของสิตาที่แบบเป็นเด็กซอยผม ใช้ของแบรนด์เนม ก็กลายเป็นมนุษย์ร่างนั้นไปโดยสิ้นเชิง จนเราแบบว่าขุดหลุมฝังร่างสิตา เข้าไปใต้สุดของก้นบึ้ง จน เราแบบลืมไปแล้วว่าเราเคยชอบอะไร แล้วเราก็เคยเป็นอะไร แล้วถ้ามีคน เอาตัวตนเก่าของเรามาแบบมาให้เรารู้แบบว่ามาแซวอ่ะ ก็จะโกรธมากแบบแล้วเราก็จะรังเกียจตัวเองเมื่อก่อนมาก มีครั้งหนึ่งก็แบบว่า นั่งรถอยู่กับน้องใช่ จนแบบไปจับพลัดจับผลูขึ้นมาฟังเพลงของ Black Butler ค่ะ ใช่ นั่นคือการ comeback ครั้งใหญ่ จริงๆเลย เราแบบ ฟังแบบเพลงนั้นครั้งนั้นใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่า เอ้ย เรามีความสุขมากแบบว่า มีความสุขแบบไม่รู้จะมีขนาดไหนแล้ว ก็เลยแบบว่าเปิด Black Butler ดูตอนนั้นเลย แล้วก็แบบว่า โคตรมีความสุขเลย แล้วพอสิตากลับไปโรงเรียนใช่ไหม ตอนนั้นก็ยังอยู่ในโรงเรียนประจำ แล้วเราก็ยังอยู่ในสังคมที่แบบว่าที่เราต้องเป็นแบบที่เขาอยากให้เป็น แบบที่พอเราเป็นที่ยอมรับแล้วเราจะอยู่ได้ แต่ว่าก็ ก็เริ่มรู้สึกเอียนกับสิ่งที่เป็นอยู่ หมายถึงสิ่งที่แบบว่า เอ้ย นั่นมันใช่ตัวเราจริงๆหรอ กับการที่เราจะต้อง ใช้ของอย่างนู้นทำตัวอย่างนี้ แล้วก็คิดว่านั่นคือตัวเราจริงๆใช่ไหม ก็มานั่งคิดอย่างนี้ ก็เลย เริ่มรู้สึกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ที่ของเราแล้ว แบบ <laughs> นั่นแหละก็อยากจะแบบ มันคือเหมือนแบบว่าเป็นช่วงแบบ วัยรุ่นใช่ไหม ทุกคนก็จะต้องหาตัวเองอยู่ว่าแบบว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ พอเราเริ่มมาแบบมา เขาเรียกว่าอะไร เริ่มรู้ตัวว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรลงไป เราแบบ ไปบูลลี่ คนที่เคยเป็นแบบเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ดี ทั้งที่มันคือตัวเราเมื่อก่อน ก็เริ่มรู้สึก แย่กับตัวเองมากๆ ไม่ได้ร้อง ใช่ แล้วก็ เลยตัดสินใจ drop เรียน นั่นแหละ คือหลายคนก็จะพูดว่าสิตาติดแตก <laughs> พอแบบว่า drop ไปปีนึงใช่ไหม แต่สิตาไม่ได้คิดว่าแบบมันเป็นการติดแตกนะ สิตาแค่รู้สึกว่าสิตาออกมาแบบมาหาตัวเองมากกว่า มันคือเหมือนแบบว่า พอเราแบบ โดน attack อะไรแรงๆมาตลอดในระยะเวลาหลายๆปี แล้วเราไม่รู้ตัวด้วยอะไรเงี้ย พอเราแบบมารู้อีกทีเราก็รู้สึกว่า มันช้ำไปหมดแล้ว ก็ เหมือนก็พอ drop ใช่ไหม ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เป็นแบบว่าสิตาร่างใหม่ <laughs> ที่ไม่ใช่ คือตอนนี้ก็จะ คือที่เล่ามาก็จะมีร่างเด็กกระโปก <laughs> ร่างเด็กกระโปกที่เป็นเด็ก ทุนนิยม เด็กทุนนิยม แล้วก็ร่างนี้ก็คือ ตอนแรกคิดว่ามันคงจะเป็น original สิตา แต่ตอนนี้สิตายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนยังไง ใช่ แล้วก็พอเรามา drop ใช่ไหม เราก็เริ่มแบบว่า สิ่งที่มีความสุขที่สุด สิ่งแรกที่ทำหลังจาก drop ก็คือเก็บเล่ม Black Butler ค่ะ <laughs> พอสิตาเก็บเล่ม Black Butler ใช่ปะ ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความสุขมาก แล้วเราก็ถ่ายลง IG ตัวเอง ใช่ เราถ่ายสิ่งที่เราชอบลง IG ตัวเองเว้ย แล้วก็มี direct เข้ามามากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก อะไรอย่างนี้ แบบคนก็จะรังเกียจเรา แบบไม่ได้รังเกียจแต่ว่าก็จะช็อกๆ แบบว่า เกิดอะไรขึ้นกับแก ทั้งที่เราก็อยากจะแบบเดินไปบอกทุกคนว่านี่แหละเรา เริ่ม ทำสิ่งที่อยากจะทำมากขึ้นแบบ จิตใต้สำนึกสั่งให้ทำ เช่น ทุกคนก็จะเห็นใน IG สิตาย้อมหัวสีเขียว สิตาย้อมหัวสีทอง สิตาตัดผม สิตา แต่งตัวอย่างนี้ สิตาทำอย่างนั้น ใช่ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลา1ปีที่ drop เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ artistic sense ในตัวของสิตามันแบบมันรุนแรงมากๆ มันรุนแรงถึงขั้นแบบว่าสิตาสามารถที่จะแบบว่านั่งวาดรูปทั้งวัน แล้วก็ ฟังเพลงได้ทั้งวันเลย แล้วช่วงนั้น ก็เป็นช่วงแบบวัยว้าวุ่น สิตาแบบว่าขลุกตัวอยู่ในห้องทุกคนลองนึกภาพแบบเด็กขลุกตัวอยู่แต่ในห้อง แล้วก็ไม่ได้ออกไปคุยกับใคร เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ในโรงเรียนประจำ และสิตาก็อยู่แต่ในห้องใช่ไหมคะ เพื่อนของสิตาตอนนั้นก็คือลำโพง1ตัว มีพู่กัน แล้วก็มีสีน้ำ หลังๆมาก็จะเริ่มเล่นสีชอล์กฝุ่น แล้วก็สีน้ำมัน พอเราแบบอยู่ในช่วงที่แบบว่าค้นหาตัวเองใช่ไหม ช่วงนั้นเราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น ว่าเรา ทำอันนี้ได้ เราทำอย่างนั้นได้ เราทำอย่างนี้ได้ ก็เริ่มดูหนัง เริ่มอ่านหนังสือ สิตาเมื่อก่อนเป็นเด็กที่เลวร้ายมาก หนังสือก็ไม่อ่าน เรียนก็ไม่เรียน แล้วก็ นั่นแหละ เพิ่งมาเริ่มอ่านหนังสือได้ตอนที่ตั้งใจจะสอบเข้าโรงเรียนม.ปลายที่หนึ่ง ใช่ หลังจากนั้นก็เป็นคนติดอ่านหนังสือมาตลอดเลย ช่วงนั้นอะสิตารู้สึกว่าความเศร้าเป็นสิ่งที่สวยงามมากสำหรับสิตา เพราะมันทำให้สิตา บรรเจิดไอเดียในการสร้างผลงานศิลป์ <laughs> วัฏจักรชีวิตสิตาก็คือ ตื่นบ่าย นอนตีสาม แล้วก็ร้องไห้อยู่มุมห้อง ทำอยู่3อย่างวนกัน ทำวนไปอย่างเงี้ย เกือบ1ปี แล้วก็มีอ่านหนังสือบ้าง เพราะว่า ลองไปสอบอีกรอบนึง อะไรอย่างงี้ ใช่ เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าตัวเองอะเป็นก้อนสีดำ เป็นก้อนสีอะไรก็ไม่รู้ที่แบบ แต่น่าจะเป็นสีดำในตอนนั้น ที่เราแบบว่าเดินไปหาใคร แล้วเขาสัมผัสเรา เขาก็จะติดสีดำไปจากเรา ตอนนั้นคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น แล้วก็ พอมีร่างนี้ขึ้นมา แม่ก็ช่วงนั้นที่บ้านก็อยากให้ลองไปสมัคร BNK ดู แล้วสิตาก็ด้วยความที่เกริ่นไปที่เล่าไปว่า ยาย original สิตาเนี่ย มัน แย่แค่ไหน มันไม่ทำอะไรเลย แค่กินนอนร้องไห้ กินนอนร้องไห้ กินนอนร้องไห้ ก็เลย ปฏิเสธการออดิชั่นไป แล้วก็คิดว่าเราไม่สามารถจะเจออะไรที่สดใสไปกว่านี้ได้ นอกจาก การนอนดูไอดอลไปวันๆ แล้วก็ดูการ์ตูน อยู่ๆก็แบบทำอะไรมาก็ไม่รู้เลยก็แบบอ่ะโอเคอ๋อก็ได้ แล้วก็มาจบที่ CGM48 ค่ะ ก็เลยพอสิตาเข้า CGM มา ความคิดของสิตาก็คือตอนออดิชั่น มันยากมากกับการที่จะตอบคำถาม กรรมการว่าเรามาออทำไม แต่แบบว่า ถ้าเราเข้าสิตาเคยคิดแค่ว่าถ้าเข้ามาได้แล้วจะทำอะไร ก็เลยคิดว่าอยากทำให้ทุกคนมีความสุข เป็นสิ่งที่คิดอย่างแรก พอเราแบบเราเข้ามาได้ใช่ไหม อย่างที่สองที่คิดก็คือจะคบใครดี แล้วสิตาก็ไม่คิดจะคบใครเลย สิตาเคยไปค่าย แบบว่า ค่ายเข้าค่ายคณะมหาลัยมหาลัยหนึ่ง แล้วสิตารู้สึกทรมาน สิตาไลน์ไปหาเพื่อนที่อยู่ที่บ้านว่า ไม่อยากมีเพื่อนใหม่ <laughs> ใช่ เป็นนิสัยที่แย่มาก มากๆ นี่เป็นความที่แบบ แต่พอเรามาอยู่ที่นี่ พี่แองเจิลกับมีน เป็นสองคนแรกที่ทักไลน์สิตามา แบบ <laughs> แล้วพอเราแบบว่า ก็ด้วยความนิสัยที่ไม่ชอบคุยกับใครใช่ไหม แล้วก็ไม่ค่อยตอบไลน์ <laughs> ก็ยังรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้นะที่ช่วงนั้นไม่ค่อยตอบไลน์ใคร ก็คือ เหมือนตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มีคนเขาอยากคุยกับเราด้วย เพราะแบบเรามักจะได้ยิน feedback ที่ว่าเราเป็นคนหน้าหยิ่งมากๆ ไม่ค่อยมีใครกล้าคุยกับเรา ดูเราดูเป็นคนแรงๆ แรงแบบ ใช่ แรงจนแบบว่าโดนบูลลี่บ่อย แล้วพอแบบว่ามีคนมาคุยกับเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราก็ยังดูแบบ ดูน่าคบอยู่นะ ใช่ แบบ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ร้องก็ร้องออกมา น่ารักจะตายเรา หน้าเหมือนเด็ก5 ขวบเลย
เราไม่ได้ เดี๋ยว
อ๋อจะลองตามมันไงหนู
คอนซีลเลอร์หล่น ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป
ไม่ อาบน้ำได้ยังเราอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวมา ยังไม่อาบ ขอซุดน้ำมูกหนึ่งซุด โอเค เสร็จแล้ว ใช่ ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไร จะไม่อ่านเมนต์ละกันเดี๋ยวร้องหนัก <laughs> แป๊บหนึ่ง เฮ้ยตอนแรกคิดว่าเราจะเล่าแค่10 นาทีก็เสร็จแล้วเนี่ย แล้วพอ นั่นแหละ พอเราเข้ามาใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเราคงไม่มีเพื่อนแน่ๆ แต่เราก็มี อากาศดี ใช่ มันก็เหมือนแบบว่ากลุ่มนี้ก็คือ เป็นเด็กต่างจังหวัดเกือบหมดเลย แล้วก็มีมีนที่แบบเป็นเด็ก Chiangmai แล้วก็เลยมาแบบ มาเจอกัน ใช่ แล้วตอนนั้นสิตาก็เริ่มรู้สึกว่า เรามีเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันไม่ใช่คนแบบว่าสิตาไม่เคยคิดอยากจะมีแบบเพื่อนเยอะ แต่พอสิตาเข้ามา CGM ใช่ปะ ก็รู้สึกได้ว่า ความสดใสมันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ แบบของจริงเลยแบบ truly ความสดใส แล้วแรกพี่ลีนาบอกว่าอยากให้ CGM เป็นเด็กที่น่ารักสดใส แล้วสิตาก็เลยคิดว่า เออ ไม่ใช่เราแล้วล่ะ แล้วก็ เราก็กดดันตัวเองมาตลอด เราจะทำยังไง ให้คนรักดี อะไรประมาณนี้ ถึงวันเปิดตัวก็เครียดมาตลอด เราจะเป็นคนยังไงดี ทุกคนมักจะบอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองใช่ไหม แต่ตัวตนของสิตามันไม่ดี มันไม่ใช่ตัวตน แต่มันเป็น สิตาในตอนนั้น สิตาในตอนนั้นมันยังไม่ดี ก็เลยยังไม่อยากให้ใคร รักสิตาตัวคนนั้น เพราะมันไม่น่ารัก ก็เลยพยายามที่จะ สดใส พออยู่ที่นี่ใช่ไหม เราก็ได้รู้ว่า อ๋อ จริงๆโลกมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละ มัน ไม่มีอะไรถูกใจเราไปทั้งหมด เราไม่สามารถเป็นตัวเองได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องอยู่กับคนอื่น เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราก็เริ่ม balance ความรู้สึกตัวเองได้ ก็ยังมีครูเอ๊ะ มีทุกคน มีผู้ใหญ่ ที่คอยให้คำปรึกษา มีน้องๆที่คอยแบบ เออ พี่สิตาไม่เป็นไรนะ อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีเพื่อนๆ คอยนั่งคุยกันตลอด ก็เลยรู้สึกว่า เรา คนพอเรารู้สึกว่าเราเป็นคนใหม่ เหมือนหมายถึงแบบ
อะไรอีกเนี่ย หนู
โอ๊ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เย้ ฮึบ นั่นแหละ ก็ เอ้ย เห็นไหม บอกแล้วว่ามันยาก เด็กมาดูเยอะอ่ะ เขินนะ ไม่อยากร้องไห้
น้อง ร้องไห้ไม่ผิดสักหน่อย
เฮ้ยเด็กมาดูเยอะ
อะไร
เมื่อ
ทุกคนออกไป
กี้ก็แชมพูแล้วก็มีไข่หวานมีเหมยมีทุกคนเลยมีฟ้าใส
ทุกคนออกไปก่อน ทุกคน
เอ้ยเขิน
อ๋อ พี่เน น้องจิตา น้องจิตา5 ขวบ
ใช่5 ขวบ
น้องสิตา5 ขวบแล้ว
เพิ่ง5 ขวบ คนดูก็ทั้งประเทศแล้ว โอเค
เราต้องทำใจว่านี่เราไลฟ์อยู่
โอเคแบบหนึ่ง
โจ้ไหม
เป็นไร นั่นแหละทุกคนหลับตาไลฟ์แล้วกันนะ เด็ก ไอ้พวกเด็ก แรกๆมันก็ไม่ชินใช่ไหมล่ะการที่เราจะแบบ ยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปนี่ทุกคนสิตาจะให้ดู รูปแรกๆที่สิตาถ่ายเมื่อก่อน
รักไหม
เนี่ยทุกคนนี่คือแบบว่ารูปแอบถ่ายของสิตาเว้ยขนาดนั่งยังดูแบบจ๋องอ่ะว่าจ๋องอ่ะนึกออกไหม
ไปปลอบสิตาเร็วทำไมพี่สิตาเป็นอะไร สิตาร้องไปปลอบสิตาเร็วร้องเพลงใช่ไหมคะ ร้องไห้จริงเหรอพี่สิตาร้องไห้ทำไมงั้นหนูปิดไลฟ์ไปหานะ ร้องทำไมอ่ะ เฮ้ย จริงเหรอพี่สิตา เอาไงดีอ่ะหนูไปนะหนูไปจริงๆนะ บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ ใครอ่ะคนิ้ง อะไร ไม่ได้เป็นอะไร
เป็นอะไร
เธอ อะไรของเธอฮะ
ร้องไห้เหรอ
ไม่ไดีลองเจดาแกล้ง
อ้าวหนูโดนหลอก
อะไร อะไรเจดา
นี่คือแบบปิดไลฟ์มาเลยนะเขาปอบ
อะไรเธอปิดไลฟ์มาหาฉันเหรอ
ใช่ก็แบบเขาบอกว่าพี่สิตาร้องไห้
เล็บสวยนะเราอะ
ไม่ เจดาแกล้งก็เลย
จะร้องไห้แล้ว
ไม่
ร้อง
อะทุกคนหนูไม่ได้แกล้งใช่ไหม
พี่จะร้องไห้แทนแล้ว
ทุกคนเจดาแกล้ง
อันนี้ก็นั่งฟังไปหรอก
อะไร
คือพี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ร้องทำไม
ไอเด็ก5 ขวบ
เฮ้ยอย่าตำผมหนูยังไม่สระ เพิ่งเข้าครัวปะโดนแบบแฟนคลับบอกว่า พี่สิตาร้องไห้
จริงเหรอ
พอเล่าเรื่องความในใจ อย่างนี้ หนูก็แบบเป็นไรเปล่า
อะไร อ่ะทำไมต้องไปแกล้งน้องอ่ะ
ต่อยเลย
ทุกคนแกล้งน้องอ่ะ
กำหมัดแล้วนะ
กลับมาแล้วนะ
มันไม่เงาดิ
ใช่แล้วโอ้โห คนละ
ยกขบวนเลยยกขบวนเลย
ทุกคน ใช่แล้วฟ้าใส
ทุกคนเร็ว
ทุกคนคะฟ้องค่ะวันนี้ฟ้าใสกินเบอร์เกอร์ของหนู
หนูไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว
คือแบบ
ไม่ได้ตั้งใจ
นอน
ไข่หวา
แต่
<laughs> กินอะไรก็
น
มีคนร้องไห้เหรอ
ไม่รู้
อะไรไม่ได้ร้องเว้ย
มาเลย ฉันนั่งดูเลยฉันนั่งดูเธอตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิตาเตือนไลฟ์ปุ๊บฉันดูเลย แล้วร้องไห้ทำไมคะเราอ่ะเอ็นดู
โดน โดน
คิดถึงเธอไงก็เลยร้อง
โดน หลอก
ยากมาก
นั่นแหละทุกคน
มีเด็กกดปิดไลฟ์มาหาเลยนี่
เอ๊
เย้
แล้ว
บอกรักภาษาเหนือให้ฟังหน่อย
อ่ะเชิญ
บอกรักอะไรนะ
บอกรักภาษาเหนือให้ฟังหน่อย
เปิ้ลฮักตั๋ว
เปิ้ลฮักตัว มันทักตัวเนอะ
เปิ้นฮักตัวเนอ ฮักขนาดนะเจ้า
โอ้
เย้
ย ไหนบอกว่าหน้าอู้กำเมืองบอก
หน้าอู้กำเมืองบอกเคยจ้า
แต่หน้าหักหมดใจเนอ
แต่หน้าฮักหมดใจเด้อ 1 2 3 บ๊ายบาย
สองสาม